นี่คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดมุมนี้เห็นชัดเจนเลยนะฮะจังหวะที่น้องเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมาปุ๊บจอดอยู่จุดนี้ก่อนที่รถเบนซ์คันนี้นะฮะจะขี่เข้ามาขับเข้ามาจอดค่อนข้างจะกระชั้นชิดครับน้องก็มีการยกมือไหว้ด้วยนะแต่หลังจากนั้นคนก่อเหตุเดินตรงลงมาไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงปุ๊บตบเข้าไปที่หัวของน้องเลยนะฮะอย่างแรงหนึ่งครั้งด้วยกันโดยเพจนี้เพจดังครับเขาก็เอาคลิปนี้เนี่ยลงมาโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายครับของวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาในท้องที่สภ.ผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางคุณพ่อของน้องวัย 14 ปีเนี่ยชื่อว่าคุณเกิดเกียรตินะครับก็มีการมาที่สภ.ผักไห่ครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับคู่กรณีโดยคุณพ่อเล่าให้ฟังนะบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยลูกชายขี่รถไปซื้อของครับแล้วก็มีรถของคู่กรณีเนี่ยขับตามหลังมาพอมาถึงร้านลูกชายก็หักเลี้ยวเข้าไปจอดแบบกระทันหันทำให้คู่กรณีเนี่ยเกิดตกใจครับเกือบจะเบรกไม่ทันและตอนที่คู่กรณีเลี้ยวมาจอดเนี่ยจะเห็นว่าลูกชายเนี่ยที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินยกขึ้นมือไหว้เพื่อขอโทษแล้วแต่คู่กรณีไม่สนใจครับลงมาจากรถนะฮะก่อนจะมีการตบไปที่หัวของลูกชายอย่างแรงหลังจากนั้นทางผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการติดต่อกลับมาก็มีการพูดคุยกันครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการโอนเงินนะเป็นค่าทำขวัญเนี่ยให้ 10,000 บาทซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าคิดว่าเรื่องเนี่ยมันน่าจะจบลงไปแล้วเพราะตกลงกันได้แต่จู่ๆครับคู่กรณีกลับมีการโทรมาหาคุณพ่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการพูดจาลักษณะของการข่มขู่บอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโตคุณพ่อก็เลยบอกพอฟังแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะฮะเลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยนัดคู่กรณีมาพูดคุยกันที่โรงพักครับ
10 กว่าคนนี่เขาได้ยินกันหมด
ใช่
ไม่ต้องพูดกับพี่อย่างนี้ได้ไงพี่เหมือนพวกพูดข่มขู่
โอเค
พี่มาบอกว่าพี่รู้จักผู้การคนนี้นะพี่มีลูกน้อง30-40 คนนี้นะ
ผมไม่ได้พูดนะ
พี่พูดโทรมาขอโทษผมพี่พูดแบบนี้เพื่ออะไร
อืมถ้าพี่ขอโทษตั้งแต่เมื่อวาน
ถ้าเมื่อวานพี่ขอโทษแบบว่าธรรมดาแบบพี่ใจร้อนเองพี่อยากจะขอโทษน้องมันนะ
อ่า เออ ใช่
พี่ผิดไปแล้วเนี่ยผมขอโทษจริงๆนะผมฝากขอโทษน้องด้วยผมจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ทีนี้พอพี่โทรมาปุ๊บพี่มาเบ่งอย่างเงี้ยผมก็เหมือนว่าพี่
อืม ใช่
ผมไม่ได้เบ่ง
ข่มขู่ ผมก็ไม่สบายใจ
สุดท้ายก็มาเจอกันที่โรงพักนะฮะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันเนี่ยสักประมาณ 15 นาทีได้ซึ่งฝ่ายคนขับรถหรูครับก็ยอมขอโทษนะฮะฝั่งครอบครัวของน้องวัย 14 ปีแล้วก็บอกขอโทษสังคมด้วยที่ทำเกินกว่าเหตุครับแล้วก็รับปากนะว่าจะดูแลเยียวยาจิตใจเด็กเนี่ยอย่างเต็มที่แน่นอนตามที่เคยบอกกับทางพ่อเด็กเอาไว้ครับ
ก็เหตุการณ์นี้ก็ขอโทษ ทั้งน้องทั้งครอบครัวน้องครับ
อืมพี่เราไม่ติดใจอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ติดใจครับจับมือกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้ว
จับมือกันเรียบร้อย
ครับ
อืม
ได้เพื่อนใหม่ครับ
พี่ยังยืนยันไหมว่าน้องมีการหันมาแลบลิ้นใส่เรา
ไม่มีนะครับจบไปแล้วเคลียร์จบแล้ว
แต่ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันลงตัวแล้วนะฮะพ่อของเด็กเนี่ยไม่ติดใจเอาความกับทางคู่กรณีแต่ว่าตำรวจเนี่ยบอกว่ายังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีกับคนขับรถหรูนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นพร้อมกับมีการเปรียบเทียบปรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งฝั่งชายขับรถหรูเองก็รับปากครับกับทุกฝ่ายเลยว่าจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตแน่ๆครับ
ค่ะ